อ่ะนะคะสำหรับ Sniper Trading นะคะเราจะใช้กับทองเป็นหลักนะคะ เทรดทองเป็นหลักเนาะแล้วก็มีหลายๆท่านนำไปประยุกต์นะคะเทรดคู่เงิน ทีนี้ลุงจะยกตัวอย่างให้ละกันสำหรับท่านที่นำไปใช้เกี่ยวกับการเทรดคู่เงินนะคะ คู่เงินจะมี volume น้อยกว่าทองคำนะคะบางคู่นะอ่ะมาดูต่อ อ่ะมาดูต่อนะคะ คู่เงินจะมี volume น้อยกว่าทองคำนะคะก็คือปริมาณการซื้อขายคู่เงินบางคู่นะจะมี volume น้อยกว่าอ่ะทีนี้เราจะทำอย่างไรนะคะให้เทรดตั้งแต่ time frame สิบห้านาทีขึ้นนะคะป้องกันการ sideway trend นะคะ อันดับที่หนึ่งอันดับที่สองก็คือเวลาเราทำ อาร์ อาร์ นะคะปกติเราจะ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสองทีนี้เราจะปรับเป็น อาร์ อาร์ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า นะคะ หมายถึงว่า ที พี ไม้แรกเนี่ยนะคะปกติตรงนี้เราจะเป็นสองเนาะนะคะ ให้ปรับเป็นหนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า นะคะให้ปรับเป็นหนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า ไม้ที่หนึ่ง ใครมีหลายไม้อ่ะไม้ที่สอง สองเท่าไม้ที่สาม สามเท่าได้ไหมไม้ที่สี่ สี่เท่าคุณก็ไปเรื่อยๆนะคะ พยายามแบ่งไม้ ที พี นะคะใครใช้ เอ็ม ที ไฟว์ นะคะสามารถแบ่งไม้ ที พี ได้เนาะ อ่ะมาดูต่อนะคะมาดูต่อนะ มาดูต่อนะคะอ๋อจุดเข้าออเดอร์เหมือนเดียวกันสามเขียวสามแดงกรณี buy ก็สามเขียวนะคะในลักษณะแบบนี้สามเขียวนะคะกรณี sell ก็สามแดงในลักษณะแบบนี้หนึ่งมีเส้นสีแดงสองมีราคาปิดใต้เส้นสีแดงมีการสัมผัสเส้นสีแดงในลักษณะแบบนี้ท่านที่เพิ่งมาดูวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกท่านอาจจะสงสัยว่าอ้าวทำไมต้องมีการสัมผัสเส้นสีแดงหรือเส้นสีเขียวคือการทดสอบแนวรับนะคะเราใช้เทคนิคการทดสอบแนวรับรับแล้วไม่หลุด rebound กลับขึ้นไปนะคะอ่ะนะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะการ sell ล่ะนะคะขึ้นไปชนแนวต้านนะคะแล้วขึ้นไม่ได้กลับลงมาในลักษณะแบบนี้ดังนั้นมันจะต้อง test เส้นสีแดงนี้ โอเคเนาะนะอ่ะไปนะคะเดี๋ยวลุงขออนุญาตลบอ่ะไม่ลบละเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ อ่ะมาดูต่อนะคะกรณีนี้สามแดงสามเขียวนะคะเหมือนเดียวกันกรณีนี้ผิดนะคะเข้าเข้าเทรด setup เดียวกันแต่ว่ามันผิดผิดก็คือผิดนะคะวันหนึ่งเราจะเทรดไม่เกินสองครั้งเหมือนกันนะให้แยกพอร์ตนะคะถ้าคุณมีพอร์ตเดียวก็ทำ Diary Trade นะคะ เงินมีเท่านี้เทรดอะไรไปบ้างแล้วคุณจะเห็นว่า ว่าอะไรที่มันอยู่ในวงเงินนะคะหมายถึงถ้าเราไม่ทำหนึ่งการลงทุนหนึ่งงบประมาณตามที่ลุงสอนไปนะคะในคอร์สเรียนเรื่องของการบริหารความเสี่ยงการบริหารอะไรเอ่ยเงินทุนให้มาสอดคล้องกันถ้าคุณไม่ทำตามนะเรียบร้อยนะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ ไม่รอดนะ อันนี้คือไม้แรก หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า นะคะ ไม้ที่สอง สองเท่า แล้วก็ สาม เท่า สี่ เท่า คุณก็แบ่ง ที พี เอานะคะสำหรับคู่เงินเนาะ ไม้แรกขอให้มันได้ก่อน หนึ่งจุดห้า เท่านะคะ บางคู่เนี่ยนะคะ อ่า volume ไม่เยอะนะคะ แล้วก็ไปตามนั้น อ่ะ อันนี้ volume เยอะนะคะ จี ยู เนี่ย volume มีอยู่แล้วนะคะ อ่า นะคะ ก็คือ หนึ่งจุดห้า นะคะ ช่วงเวลาเราไม่ได้ fix นะคะ แต่ขอเป็น time frame สิบห้า นาทีขึ้น ถ้า time frame เล็กๆ อย่างเช่น ห้า นาทีอย่างเงี้ย นะคะ ให้พยายามเทรดนะคะ ช่วงเวลาของคู่นะคะ อย่างเช่น ถ้าเราใช้ จี ยู ก็มาเน้นในฝั่งของ ยู เอส ดี ก็ได้นะคะ หรือใครจะเน้นช่วงของ จี ยู เลยก็ได้ อ่ะ จี บี พี เลยก็ได้นะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ ไม้นี้ ที พี หนึ่งจุดห้า ที พี สอง เท่า ที พี สาม เท่า สี่ เท่าได้เลยนะคะ ก็แบ่ง ที พี ไป มันมีถูกแล้วก็มีผิดนะนะคะ อ่ะ อันนี้ถูกนะคะ ก็มีถูกมีผิด อันนี้ไม้ที่หนึ่งเท่าไหร่คะ สอง เท่านะคะ ไม้ที่สอง ไม้ที่สาม ก็รันยาวไป แบ่งไม้ ที พี เอานะคะ หรือใครจะ take profit ตามรับตามต้านได้หมดนะคะ อ่ะ กรณีนี้นะคะ เทรดสองครั้งผิดติดต่อกัน ครั้งที่สามเนี่ย สมมุตินะว่าถ้าเราออกออเดอร์ sell เนี่ย เราถูกใช่ไหมคะ เราถูกเลยเนี่ย เราถูกเลย เราได้อยู่ สี่ เท่านะคะ ดังนั้นการที่จะออกไม้ที่สามได้ขึ้นอยู่กับอะไรคะ อยู่กับอะไร เงินทุน แล้วก็สภาพจิตใจ คุณผิดสองครั้งแล้วอ่ะ ครั้งที่สาม ถ้ามันไม่ถูก มันผิด คุณรับความเสี่ยงได้ไหม นะคะ รับความเสี่ยงได้หรือไม่นะคะ ดูจากสองอย่าง หนึ่ง เงินในกระเป๋า สอง สภาพจิตใจ ต้องไปทางเดียวกันนะคะ ถ้า ใจไม่ถึงแต่เงินถึงได้ไหม ไม่ได้ ใจเนี่ยอยากออกไม้ที่สาม แต่ตังค์ไม่มีได้ไหม ไม่ได้นะคะ มันต้องสอดคล้องกันเนาะ ทีนี้นะคะ ปกติแล้วเราจะคุมความเสี่ยงเนาะ เราจะไม่เทรดแล้วนะคะ วันหนึ่งผิดได้ไม่เกินสองครั้ง ฟังดีๆนะ วันหนึ่งผิดได้ไม่เกินสองครั้ง แล้วก็ไปต่อ อันนี้คือมาตรฐาน ถ้าใครจะทำสูงกว่ามาตรฐาน คุณต้องมีอะไร หนึ่ง เงินทุน สอง สภาพจิตใจ ถึงจะเข้าไม้ที่สามได้ เพราะเราไม่รู้เลยว่ามันจะถูกหรือมันจะผิด อันนี้กราฟเฉลยแล้วมันถูก เราก็แบบกล้าสิ แต่คุณคิดในกรณีที่เลวร้าย ถ้ามันผิดล่ะ อ่า นะคะ ถ้ามันผิดล่ะ คุณจะรับได้ไหมนะคะ ต้องประเมินนะคะ ประเมิน ประเมินตนหรือประมาณตนนะคะ อ่ะ มาดูต่อ อันนี้ อ่ะ วันหนึ่งเราเทรดนะ อันนี้ผิดหนึ่งถูกหนึ่ง เวลาผิดนะคะ เราจะลบประมาณ ห้าสิบ เหรียญ สมมุตินะ สมมุติว่าถ้าใครมี ห้า เหรียญก็อ่ะสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ย ถ้าเราผิดเราลบ ห้า เหรียญอ่ะนะคะ แล้วก็ถ้าผิดถ้าถูกเราจะได้อยู่ เจ็ดจุดห้า เหรียญอ่ะอันนี้คือ Trade Setup ปกตินะคะหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะคะกับห้าร้อยจุดนะคะอ่ะอันนี้เดี๋ยวลุงมีวิธีการนะคะใช้เอ่อ Diary Trade อะค่ะที่มันคำนวณต้นทุนกับ เอส แอล เราจะ fix ต้นทุน แล้วเราจะขยับ เอส แอล เพื่อให้มีประมาณการ lot size นะคะเอ่อมันจะมีหัวข้อเรื่องของการบริหารน่ะให้เข้าไปดูอ่ะมาดูต่อ ทีนี้ถูกหนึ่งผิดหนึ่งถูกหนึ่งผิดหนึ่งนะ แต่อะไรเอ่ย แต่อะไรเอ่ย แต่ว่ามันมีจังหวะให้เข้าเทรดอ่ะมันมีจังหวะให้เข้าเทรด ไม้ที่สามเราจะเข้าได้ไหม กรณีนี้ไม่ได้ผิดติดต่อกันนะ ผิดหนึ่งถูกหนึ่ง แต่มันมีจังหวะให้เข้า คุณเข้าได้ไหม สมมุติว่าคุณเข้าอ่ะ คุณลบไปห้าเหรียญอ่ะ คุณลบไปห้าเหรียญถูกไหมคะ ดังนั้นห้าบวกห้าก็คือเราติดลบสิบ เราได้คืนมา เจ็ดจุดห้า เหลือเท่าไหร่คะ เราขาดทุนอีกสอง เท่าไหร่คะ สองจุดห้า ทีนี้เรารับความเสี่ยงได้เท่าไหร่ สิบ ใช่ไหม เราผิดติดต่อกันวันละไม่เกินสองครั้งก็คือ สิบ เหรียญ ตอนนี้เราผิดไปแล้ว สองจุดห้า เหรียญ ดังนั้นเราจะมีโควต้าผิดอีก ห้า เหรียญ ถูกไหมคะ เราผิดได้ไม่เกิน สิบ สิบ เหรียญไง ทีนี้พอเรามาถูกที่ตรงนี้มันมีจังหวะเข้าอีกนะคะ มันมีจังหวะเข้าอีกเราก็เข้าออเดอร์ ดังนั้นเนี่ยไม้นี้ถ้าเราถูกใช่ไหม เราก็จะบวกมาอีกเท่าไหร่ เจ็ดจุดห้า โอเคปะนะคะ ถ้ามันผิดติดกันสองครั้งตั้งแต่แรก ไม่เอาเลย เพราะวันหนึ่งเรารับความเสี่ยงได้แค่สิบเหรียญนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่านะคะ มันถูกหนึ่งผิดหนึ่งแล้วมันมีจังหวะเข้าอ่ะ คุณเข้าได้นะคะ สรุปในลักษณะแบบนี้เนาะ อ่ะ มาดูต่อ อ่ะ อันนี้ก็มีจังหวะให้เข้าหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็จบนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครมีทุนคุณก็เติมไม้ได้ ออกไม้เพิ่มนะคะ ออกไม้เพิ่มได้นะคะ ถ้ามีทุนนะ ถ้าไม่มีทุนก็รอให้ตรงนี้มัน ที พี ไปเลย เรียบร้อยนะคะ ไม้เดียวจบนะคะ ที่ลุงบอกเรามีทุนแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าเวลามีทุนก็ดีกว่านั่นแหละนะ อันนี้ถูกหนึ่งผิดหนึ่งนะคะ แต่เราจะไม่เข้าแล้วนะคะ มัน มัน อ่า เข้าตรงนี้ไม่ได้เพราะข้างล่างมันเป็นสีเขียวเนาะ มันไม่มีจังหวะให้เข้านะคะ อ่ะ อันนี้ผิดนะคะ ผิด ทีนี้เรามาสังเกตดีๆ กรณีที่คุณรับความเสี่ยงไม่ได้ เอส แอล ระยะ เอส แอล มันยาวมากนะคะ มันลึกมากๆ อันนี้ข้างล่างคือ เอส แอล นะคะ ปกติเราจะ เอส แอล กันแคบๆ แต่ถ้า เอส แอล มันลึกในลักษณะแบบนี้นะคะ ในลักษณะแบบนี้เนี่ย คุณพิจารณาได้ว่าคุณไม่เทรดก็ได้ไม่ผิด เพราะว่ามันเกินความเสี่ยง ถ้าคุณเทรดได้คุณต้องรับความเสี่ยงนั้นได้กรณีมันผิด ถ้ากรณีมันถูกทุกคน happy ถูกไหม แต่ถ้ามันผิดอะเราต้องมองกรณีที่มันเลวร้ายไว้ก่อน อืม นะคะ อันนี้เข้าเทรดไม่ได้เพราะข้างล่างยังเป็นสีเขียว อันนี้ผิด อันนี้ถูกนะคะ อ่ะ อันนี้เข้าไม่ได้เพราะว่าข้างล่างเป็นสีเขียวแล้วมาเข้าตรงนี้แทนนะคะ เราออกออเดอร์ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ถามว่าใช่จุดเข้าไหม นะคะ ตรงนี้มันใช่จุดเข้าไหมคะ เนี่ยค่ะ แท่งนี้ใช่ไหม คำตอบคือใช่ นะคะ ถ้า ใครมีทุนก็สามารถเติมไม้ตรงนี้ได้ แต่ถ้าใครไม่มีทุนนะคะ ก็คือดู balance เป็นหลักนะ ถ้า balance เรายังมีเหลืออยู่ในปริมาณที่มีนัยสำคัญคุณสามารถเติมไม้ได้ แต่ถ้า balance คุณหารแล้วได้ ยี่สิบ ครั้ง หมายถึง ตัว balance ไม่มีกำไรเลยอะสมมุตินะ ปกติ balance เราจะเป็นบวกใช่ไหม เราจะมีกำไรกำไรกำไร ถ้ามันติดลบอยู่ มันขาดทุนอยู่เนี่ย ห้ามทำ นะคะ ห้ามเติมไม้ แต่ถ้าสมมุติว่าเรากำไรมาตลอดเนี่ย คุณเติมไม้ได้นะคะ อ่ะ มาดูต่อ มาดูต่อในวันที่อะไรคะ วันที่ยี่สิบสอง เห็นไหมคะ จริงๆแล้วดอดาวเนี่ยนะคะ ก็โอเคอยู่นะนะคะ เพราะว่าเราเราคุมความเสี่ยงเนาะ ถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยนะคะ ก็ต้องหยุดนะคะ เพราะว่ามันมีความผันผวน scalping กับ sniper ต่างกันนะ scalping ใช้งานได้ดีในตลาด sideway trend แต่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  sniper เนี่ยใช้งานได้ดีในตลาดที่เป็นเป็นเทรนในลักษณะแบบนี้นะคะ อืม แบบเนี้ย จริงๆแล้วแนะนำให้ถือยาวนะคะ เข้าออเดอร์ในลักษณะแบบนี้แล้วถือไปเลยยาวๆนู่นได้ตั้งหลายเท่านะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ อืม อันนี้จบละนะคะ ไม่มีแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ได้เลือกกราฟนะ ไม่ได้เลือกกราฟ เอากราฟนะปัจจุบันมาเลย นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปนะคะ สรุปเลยเนาะว่า ถูกกี่ไม้ผิดกี่ไม้ตั้งแต่เราดูมาตั้งแต่ต้นนะคะ มา อ่ะ สรุปนะคะ สรุปตั้งแต่ที่เราเทรดมานะคะ อ่า เดือนพฤศจิกาเนาะ ก็คือมันจะมีออเดอร์ใน time frame สิบห้า นาที ได้เพียงแค่ ยี่สิบห้า ครั้งนะคะ มีจังหวะเข้าเทรด ยี่สิบห้า ครั้งนะคะ ถูกทั้งหมด สิบสี่ ผิด สิบเอ็ด ที่เราดูกันเมื่อกี้นะ win rate ประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ balance จะอยู่เนี่ยนะคะ balance นะคะ นี่ยอดคงเหลือนะคะ ไม่มีติดลบนะคะ แล้วก็กำไรอยู่ที่ ห้าร้อย เวลาเราจะเติมไม้นะ สมมุติว่าคุณจะเติมไม้ คุณดูข้างหลังเนี่ยนะคะ ดู balance ข้างหลังเนี่ย ถ้ามันไม่ติดลบ นะคะ ถ้ามันไม่ติดลบนะ ข้างหลังเนี่ย มันไม่มีลบ เราสามารถเติมไม้ได้ แต่ถ้าข้างหลังมันติดลบ เช่นสมมุตินะว่าอันนี้เราขาดทุนติดต่อกันมาจนถึงตรงนี้ อ่ะ อันนี้เริ่มติดลบละนะคะ นี่เริ่มติดลบ คือทุนเราอ่ะ หนึ่งพัน ใช่ไหม ทุน หนึ่งพัน เราเหลือ เก้าร้อย สรุปคือเราติดลบแล้ว ใช่ไหม ทุนเรา ทุนเรา มันต่ำกว่าทุนแล้วอ่ะ ถูกไหมคะ มันต่ำกว่าทุนแล้วนะคะ แบบนี้ห้ามเติมไม้ แต่ถ้าคุณจะเติมไม้ได้เนี่ยนะคะ อ่า balance เราต้อง เราต้องเป็นบวกในลักษณะปกติ ปกติ balance จะเป็นบวกนะคะ อันนี้เติมไม้ได้ แต่ แต่ถ้ามันติดลบอยู่ห้ามเติมนะคะ ดอดาวก็ประมาณ ห้า ครั้งนะคะ อันนี้ สาม ครั้ง แต่มันจะมีแหละ ห้า ครั้ง หก ครั้งเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นบริหารสัดส่วนของเงินทุนให้เตรียมกระสุนไว้ ยี่สิบ นัดขึ้น ถ้าใครรู้ตัวว่าจะเทรดบ่อยก็ สี่สิบ นัดนะคะ สี่สิบ นัดเตรียมความพร้อม เวลาคุณ คุณให้คุณคิดเหมือนกับการออกรบอะ เวลาเรามีกระสุนอยู่ในมือเยอะๆเนี่ยมันอุ่นใจ แต่ถ้าคุณไปรบทั้งที คุณไปสนามรบ คุณมีกระสุนอยู่แค่ ห้า นัด สิบ นัดเนี่ย คุณไม่กลัวนะคะ มัน มันเป็นสภาพจิตใจนะ นะคะ ดังนั้นเนี่ยเตรียมความพร้อมนะคะ เตรียมความพร้อม ตรงเนี้ยช่องเนี้ยเป็นช่องอะไรคะ เอส แอล อ่า เป็นช่องอะไรคะ ช่องเนี้ยเป็นช่องอะไรคะ เขียนว่า total cost ต้นทุนนะคะ คุณมีทุนเท่าไหร่ใส่เข้าไปนะคะ ทีนี้ ใส่คุณจะต้อง สมองคุณอะคำนวณเลยว่าคุณอยากมีกระสุนในกระเป๋ากี่นัด ถ้า สี่สิบ นัดคุณก็ใส่ สี่สิบ นัดไป นะคะ ทีนี้ เราจะเวลาเราจะเข้าออเดอร์ใช่ไหมคะ เวลาเราจะเข้าออเดอร์เห็นตรงนี้ไหมคะเนี่ย มันมีระยะ เอส แอล อยู่ที่ตรงนี้ เห็นไหมคะ ร้อยจุด อ่ะ สมมุติว่า ร้อย จุด คุณก็มาปรับ lot size ตรงนี้นะ สมมุตินะ เป็น ร้อย จุด คุณก็ปรับเป็น หนึ่งร้อย จุด อืม มันก็จะคำนวณให้คุณออก lot size ได้ ศูนย์จุดสองห้า คุณก็กดเลย เวลาคุณออก เวลาคุณเทรดอ่ะ คุณก็กด ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ออกออเดอร์ได้เลย เนาะ เข้าใจตรงกันนะคะ คือเรา fix cost นะคะ เราปรับ เอส แอล มันจึงทำให้ lot size แต่ละครั้งไม่เท่ากัน แต่เวลาได้ เวลาเสีย มันจะคุมความเสี่ยงให้ได้ นี่เป็นเทคนิค Sniper Trading นะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ